มาฆะเนี่ยมีคุณสมบัติ3ประการใหญ่ๆใช่ไหม ใช่ไหม หนึ่ง เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้นมารวมกัน สองมารวมกันโดยไม่ได้นัดหมายอะไร สามเป็นวันมาฆฤกษ์ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวง เป็นวันมาฆฤกษ์ เหมือนกับความเป็นมาฆฤกษ์นั่นแหละเป็นจุดสำคัญที่พระอรหันต์ทุกองค์ว่าเฮ้ยวันเพ็ญเดือนสามนะวันเพ็ญเดือนสามนะ ถ่ายทอดกันมาไม่รู้กี่ ชาติต่อกี่ชาติต่อกี่ชาติแล้ว ก็รู้อย่างพวกคุณนี่ก็รู้กันหมดแล้วมาฆะ มีความสมบูรณ์ตรงนี้เพราะวันสำคัญ พระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหน วันมาฆะเดือนสาม ไม่วันที่ไป พอมาปั๊บ แล้วก็จะมีจำนวนพระอรหันต์และพระอรหันต์ทุกองค์นั่นนะเป็นเอหิ ภิกขุ เป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าท่าน รับบวชให้ทั้งนั้นเลยไม่ใช่บวชด้วยจตุตกรรม ยัตติจตุตกรรมไม่ใช่บวชอย่างนั้นบวชอย่างพระพุทธเจ้าบวชเอหิ ภิกขุ อ้าวจงเป็นไม่มีพิธีอะไรมาจงเป็น สงฆ์มาได้เลย แล้วมารวมตั้ง ขององค์นี้นี่น้อยที่สุดในกระบวนของพระพุทธเจ้าทุกองค์ เป็นองค์ที่มีน้อยที่สุดแล้ว 1,250 1,250 โดยไม่ได้นัดหมายมากันทั้งนั้น และวันมาฆฤกษ์นั่นแหละที่จริงก็มีนัดหมายมาฆฤกษ์นี่แหละเป็นเครื่องหมายที่นัดหมายที่จริงจะบอกว่าไม่ได้นัดหมายแต่ทุกคนรู้ในตัวเองนะ ทุกคนในตัวเองไม่ต้องบอกกันนะแต่รู้ในตัวเองมาตั้งรู้กี่ชาติไม่รู้ กี่ชาติกี่ชาติไม่รู้รู้ในตัวเองมาโอ้วันนี้มันสำคัญพระพุทธเจ้าปรากฏเราต้อง มากันเลยงวดแรกเลย 1,250 จึงเป็นวันสำคัญของวันมาฆบูชาอย่างนี้ นะ ส่วนอาสาฬหบูชานั้นมาฆบูชานี้รู้กันเป็นประวัติของหลักฐานของ ศาสนาพุทธเลยนะ แต่อาสาฬหบูชาเนี่ยเป็นความรู้ของประเทศไทย ของสังคมพุทธที่อื่นๆเขาก็ไม่สำคัญเท่าไหร่อาสาฬหบูชาแต่ไทยนี่ค้นพบ นะค้นพบว่าเป็นวันที่ เกิดภิกษุองค์แรก มีพระพุทธเจ้ามาแล้วอันหนึ่งและพระพุทธเจ้าเทศเป็นกันแรก จึงเกิดพระพุทธองค์แรกแน่นอน สองเทศกันแรกสามมิสงฆ์คือโคนธัญญะเป็นองค์แรก เกิดขึ้นมาเป็นครบสาม พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นวันแรกคือวันอาสาฬหบูชา 15 ค่ำเดือน 8 2 เดือนจากที่ตรัสรู้ว่ารู้ว่าตัวเองเป็นพระพุทธเจ้า อันนี้ก็น่าจะส่งย้ำซ้ำว่าพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้ ที่วันวิสาขะนั่นนะ วันวิสาขะเดือน 6นะ ที่ตรัสรู้ตอนนั้นนะไม่ได้ว่าท่านเองท่านปฏิบัติธรรมอะไร ท่านไม่ได้ปฏิบัติธรรม ท่านทวนระลึกถึงตัวเอง ว่าท่านนี่เป็นใครได้ทำอะไรมาท่านก็รู้โอ้ได้สั่งสมบารมีมาจนกระทั่ง และท่านก็รู้ว่าอ๋อเราเป็นพระพุทธเจ้ามาแล้วครบสัมมาสัมโพธิญาณมาแล้ว มาชาตินี้มาประกาศตัวเองว่าเราเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้ปฏิบัติธรรมอะไรไอ้ที่ปฏิบัติ6 ปีนะมันเรื่องลิงลมมุมก็พองถูกโลกหลอก เป็นเครื่องเรื่องของเดรัจฉี เพราะงั้นการปฏิบัติธรรม6 ปีในป่านะพระพุทธเจ้าต้องตรัสไว้บอกไว้ว่า6 ปีนั้นเป็นเรื่อง ไม่เป็นเรื่องทางผิด เป็นทางผิดและที่ท่านงมงายกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยไปยึดติดกับความรู้เดรัจฉี แต่เดี๋ยวนี้กระแสหลักของศาสนาพุทธทุกวันนี้ ยังหลงเดรัจฉีอยู่นั่นน่ะ ออกป่าไปนั่งหลับตาไปอะไรอะไรต่างๆที่อาตมาพูดย้ำซ้ำจนกระทั่ง เบื่อตัวเอง ไม่กระดิกไม่รู้เรื่องไม่เชื่อไม่เห็นจริงไม่มาศึกษาไม่มีปรโตโฆสะนะ เพราะงั้น ในศาสนาพุทธเนี่ย พระพุทธเจ้า มันเป็นซับซ้อนคือความซับซ้อนท่านไม่ได้ปฏิบัติอะไรท่านระลึกชาติยามหนึ่งยามสองยามสามครบแล้วก็อ๋อเราบริบูรณ์ท่านเราเป็นพระพุทธเจ้าครบแล้วก็จะมาประกาศตัว ก็มาประกาศตัว ว่าในเรื่องของธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นพุทธศาสนาเนี่ย จะรุ่งเรืองในอนาคต พุทธศาสนาจะรุ่งเรืองในอนาคตเพราะเป็นคุณสมบัติของมนุษยชาติ คุณธรรมหรือเป็นคุณวิเศษของมนุษยชาติตั้งแต่แต่ละบุคคลจนกระทั่งเกิดเป็นสังคมกลุ่ม จนกระทั่งเป็นคณะใหญ่ เป็นประเทศ และจนกระทั่งเป็นจักรวาล จะมีหลายๆประเทศรวมกันในอนาคตก็จะขยายพุทธนี้ออกไป แต่ขยายได้ไม่ใหญ่เท่าเทวนิยมหรอก เพราะในจำนวนคนตอนนี้ก็ประมาณ 7,000 ล้าน ในอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นอีกไปอีก นะถ้าอีกไปอีก 40 ปี 30 ปี 40 ปีโอ้โหมัน จะกว่าหมื่นล้าน นะ ประชากรในโลกนี้กว่ามันจะปฏิภาคทวี นะเพราะคนมันเพิ่มขึ้นเยอะจะกำหนดยังไงกำหนดยังไงก็เพิ่ม ไปปฏิภาคทวี สัตว์โลกคือมนุษย์เนี่ย ที่เป็นสัตว์โลกที่ ยิ่งใหญ่ที่สุดฉลาดที่สุด โลกจะ พัง โลกจะเป็น โลกกลียุค โลกจะเดือดร้อนมันใกล้เข้าไปทุกทีแล้ว แต่ในขณะที่โลกจะเป็นกลียุคคนที่ยอดที่จะเก็บกวาดหรือรวบรวมคนที่จะเป็นคน หลุดพ้นจากกลียุค หมายความว่าลอยตัวจากกลียุค นะ เพราะไฟกลียุคไม่ตาย คนพวกนี้ มีความ เรียกว่าอะไรล่ะ หนังเหนียวอ่ะ เรียกว่าอะไรอ่ะ ภูมิคุ้มกันนั่นแหละ เรียกว่าอยู่ยงคงกระพัน ทำชัยภาษาตกลงอยู่ยงคงกระพัน นะเรียกว่าเป็นผู้ที่ อะไรนะว่าอะไรเมื่อกี้ อีกอันหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ อีกอันหนึ่งอ่ะมัน นะ ภูมิคุ้มกันนะ แม่ไอ้ภูมิคุ้มกันก็หลุดไปแค่นี้พูดจนทวนภูมิคุ้มกันมีภูมิคุ้มกันแล้วว่าอยู่ยงคงกระพัน นะเรียกภาษาหนึ่งว่าอยู่ยงคงกระพันภาษาหนึ่งว่ามีภูมิคุ้มกันสูงสุดเนี่ย เขามีคุณสมบัติเขามีคุณธรรม เขามีธรรมะอันนี้ของเขาอย่างจริงๆเลยเพราะฉะนั้นตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ ถูกอะไรก็ไหม้ไม่ได้ทำลายไม่ได้เลย อยู่ยงคงกระพันจริงๆไม่ใช่สำนวนแต่เป็นเรื่องจริงได้มันจะมีความแคล้วคลาด แคล้วคลาด จะด้วยอะไรก็แล้วแต่เป็นอจินไตย เป็นการบอกไม่ถูกหรอกอธิบายไม่ได้หรอกจะแคล้วคลาดไม่มี เรื่องที่จะมาแผ่วพาน ทำให้เกิดอะไรอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นเรื่องบาปเรื่องอกุศลเรื่องโทษเรื่องภัยพวกนี้ ผู้ที่มีบารมี จะหลุดจะรอดจะไม่ค่อยมีอะไรเท่าไรเท่าไรเท่าไรจริงๆอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ใครจะทำร้ายเก่งที่สุดสูงที่สุดอย่างเทวทัตเนี่ยพยายามหาทางนะ มอมเมาช้างนาลาคีรีลายมอมเมามาให้แทง ไล่แทงพระพุทธเจ้าก็ยังไล่ไม่ได้เลย ทำอะไรต่างๆนานาสารพัดที่จะใช้เทวทัต จะพยายามทำร้ายพระพุทธเจ้าเอาให้ตายเอาให้ตายเอาตาย ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จรอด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  สุดท้าย ก็ได้แค่ หิน สะเก็ดหิน มาถูกพระบาทมาถูกนิ้ว ท่อเลือดเท่านั้นเองทำร้ายได้แค่นั้น เป็นอจินไตยที่เป็นเรื่องที่ มีสิ่งจริง นะมีคุณธรรมจริงมีบารมีจริงมีสิ่งที่ป้องกันให้เป็นภูมิคุ้มกันให้ซึ่งมันไม่มี ตัวตนไม่มีรูปร่าง เป็นกำแพงไร้สภาพที่หุ้มกัน ท่านไว้จริงๆนะ ซึ่งยืนยันพิสูจน์ได้เลย ในชีวิตอาตมาเนี่ย ก็พอมีอันนี้เป็นเครื่องยืนยันบ้าง ที่เคยพูดมาหลายทีแล้วอาตมาเกิดมาชาตินี้ นี่ไปจะพูดแล้วไปท้าทายนะ ไม่ได้ท้าทายหรอก ก็มีใครไม่มาทำร้ายอาตมาถึงขนาดนั้นไม่มี นะมีแต่หอกปากเป็นหลัก นี่สูงสุดก็โดนแก๊สน้ำตา ในชีวิตนี้นี่สูงสุดโอ้แสบซะไม่มี โอ้ ใครจะเตะจะถีบแค่นั้นก็ไม่เคยเจออาตมาไม่เคยโดนไม่เคยมีอะไร จะเตะจะถีบจะโดนตบโดนตีอะไรก็ไม่มีในชีวิตไม่มี